ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาหาแมงแมงอะไรนะครับรุด แมงมาลีนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าที่ฝนตกนะครับ ตอนเย็นเนี้ยก็ มันร้อนๆเอ้าๆหน่อย ก็เลยมาหาแมงกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ผมเนี่ยครับเดินกันไป รุดบอกว่าสวนนี้นะครับ ประมาณพันไร่นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอ ครับ ก็เนี่ยครับสภาพคนนะครับ เหมือนเอาบุญนะครับ งานบุญน้อยๆงานหนึ่งเขาว่า ก็ตกประมาณปีละครั้งนะครับ ปีละครั้งสองครั้งนะครับ ที่มันออกก็เนี่ยครับ ก็มาเลาะเก็บกัน อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ขวดน้ำไฟฉายนะครับทีนี้ เดินเลาะไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ออกมาแม่นะครับ มายางน้ำพันเขาบ่ทันอีกเยอะเลย เออโทรหายี่ดูรุด ยังไม่เจอเลยนะครับผม เจอแต่กิ้งกือ ครับ ป่าอ้อย จริงๆมันอาจจะออกดึกครับตอนนี้ก็ช่วงหัวค่ำกันอยู่ ครับ ลูกเล็กเด็กแดงเลย เยอะเลยนะครับ ไปเราก็ไปสวนนั้นกัน ก็สำรวจหนูมานี่ หรือไม่รู้พี่ว่ามันน่าจะออกช่วงดึกๆอะ อืม แมนยังถ้าเราเอา ตอนนี้ก็เพิ่งสองทุ่มเอง ถ้าเราสองทุ่มจะอีกดีกว่า โอ้ย หึ หึหึ อ่า ตะกี้เนาะ มันก็อาจจะ ออกตั้งแต่กลางคืนแล้ว อืมเมื่อคืนนี้ก็ออกขนาดเมื่อคืนเอาฝนตกอะ โอเค โอ เค ลมเลย นี่นะครับสภาพ คนนะครับเยอะกว่าแมง อ่านี่นะครับได้แล้วครับตัวแรกอ่ะเสร็จนะครับความหวังหมู่บ้านนะครับนี่ได้แล้วนะครับ นะครับหน้าตานะครับโอเค นะครับ อ่า ก็มีหวังแล้วแสดงว่ามันน่าจะอยู่สวนนี้หรือไม่มันก็น่ากำลังจะออกนะครับ ก็เลาะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อืม หกก็ดีนะ เดี๋ยวเราเราจะเดินขึ้นไปทางนู้นทางบนมีคนผู้ อ่า ตัวที่สองนะครับนี่ นี่นะครับ เอา เอานี่นะครับ แมงเมา นี่ผมก็ยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดินเลาะเก็บไปเรื่อยๆ เดินขึ้นไปด้านนู้นไหมล่ะ พี่ว่านะ เดินตามนี่ไปเนี่ย ไม่มีสวนเหรอ ก็ลองดู เฮ้ยเดินเอาก็ได้รถเราจอดนู่นกว่าจะอันนี้เนี่ย ไปก็เดินเลาะมันไปเนาะ มีสองโตแล้วก็เออยังใจชื้นเนี่ย ใครก็บนยางไปตรงหลายลูกบ่พอสักโตเนี่ย ไงเขาก็เพิ่งลงกันเนี่ย เปิดได้ครับหมานอยู่บ่ครับ ท่านได้บ่ครับ <laughs> เดินกันมาเรื่อยๆ อ่าเจอนะครับตัวแรก ได้นะครับ นะครับ เห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับตัวแรก เจอแล้วนะครับตัวแรก นะครับ ได้แล้ว กำลังออกไปวะ อยู่นี่มันออกดึกด้วย โอ้ย ฟังได้กับมีคน
ครับงามจำปีนะครับผมวันนี้ไฟแสงสีตะการตามากมาย
<laughs> สุดแล้วเหรอ โอเคสุดแล้วแถวนี้ เงียบกริบนะครับผมยังได้ตัวเดียว นะครับ เอาง่ายรุด
โทรหาไผ
มาปีกก็ถ้าเหลือฟืนนะคนนี้ก็ แมงเมา
โทรหาปี
มันเหลือฟืนดอก โอ้ย
โมงเย็นเขาบอกเป็นปั่นเลย
ส่วนในห้องดึกป้าอ้อยหลายอยู่นะ แมงเม่าก็เยอะนะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราจะเดินเข้าไปก็ไม่ได้เพราะมันจะลงฝนตก
มันหกเนี่ยบ่เห็นพ่อเลยนะ คนก็เริ่มมานะครับเนี่ยไฟ โอ้เต็มเลยนะครับ
ว้าได้แล้วนี่
อ่าตัวที่สองนะครับเนี่ยบินมาจับเองเลยนะครับ
ถอย
อ่าอ่าในฝามัน
นี่ไป
อ่าโอเคนี่นะครับตัวที่สอง
ไม่ไม่
อ่าอ่า
ไม่
มันอันนี้มันบินมาเกาะเองเลยนะครับ โอเค อืม
เมื่อกี้เขาพูดว่าเธออยู่ไหน ใช่ไหมปะ
อืม
บอกว่าเธออยู่ไหน
เนาะ นี่ก็บินมาเกาะไอ้ได้เมื่อกี้เนี่ยบินมาเกาะแขนเสือ อะไรรุด ฮะ หาหากระป๋อมบ่ หืม อ่าเจอแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับโอเค นะครับ โอ้ได้แล้วโอเค อ่าตอนนี้ก็ได้มาสองตัวครับ อ่ามันกำลังสีออกไม่หลุด ผ่าจักน้อยก็ได้ บางคนก็ยังบางคนก็ยังมาเดินเข้าก็ได้ผู้ละสองผู้ละสามเลยนะ มันกำลังเนี่ยเริ่มห้อนเริ่มชื่นแล้วนี่ อืม หืม โอ้นี่ไงครับเจอละ ว่าบินมา นี่ครับ เกาะน้อยเลย รถ ไม่อยู่แถวนี้ โทรหากันก็ได้หรอก นี่ไง นี่ไงนี่ นี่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 บินมาข้างหน้าป่ะนี่มาส่องดูนี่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 เก็บเอาเลย นี่ เอาไฟส่องใส่มันก่อนถ้าไม่อย่างนั้นมันอันนั้นมันก็จะนิ่งสู้ไฟเราก็เก็บเอา วิธีจับเราอะ เนี่ย จะนิ่งไป เขาเราคุบเก็บเอาเก็บเอาอยู่ให้นี่ละหนายาง ครับผมตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม เวลาก็ประมาณห้าทุ่ม ครับผลงานนะครับตั้งแต่สองทุ่มถึงประมาณสักสี่ทุ่มกว่านะครับกลับมาก็ เท่านี้นะครับสองคนรวมกันก็ได้แล้วครับจานหนึ่ง นะครับผม โอเคครับหากชื่นชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ